เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับดูแลสำนักงานพื้นที่พิเศษครั้งที่หนึ่ง สำนักงานการศึกษานอกระบบแถลงการจัดประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตำรวจภูธรภาคห้าแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดรายใหญ่พร้อมของกลางยาบ้ากว่าหนึ่งล้านเม็ด จังหวัดเชียงใหม่เปิดศูนย์ประสานงานแม่น้ำโขงปลอดภัยร่วมกับสี่ประเทศเพื่อนบ้านแก้ไขปัญหายาเสพติด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีก็ได้จัดการประชุมคณะกรรมการเพื่อกำกับดูแลพื้นที่พิเศษครั้งที่หนึ่งขึ้นค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ดร.อุปถัมภ์ ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ประธานคณะกรรมการ เป็นประธานเข้าร่วมการประชุม คณะอนุกรรมการกำกับดูแลสำนักงานพื้นที่พิเศษเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ซึ่งภายในงานมีการแนะนำคณะอนุกรรมการกำกับดูแลสำนักงานพื้นที่พิเศษเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบห้า นั่นก็คือท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนั่นเองนะคะการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีผลการดำเนินงานและแผนความต้องการรวมไปถึงงบลงทุนเบื้องต้นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ห้องประชุมเฮือนวารีกุญชรสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีค่ะ ข่าวต่อไปนะคะสำนักงานการศึกษานอกระบบหรือว่ากศน.ก็ได้แถลงข่าวถึงการจัดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เป็นประธานในการเปิดการแถลงข่าวเรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานการประชุมเชิงวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารภายใต้บรรยากาศกาดมั่วครัวฮอมแบบล้านนาโดยภายในงานมีการแสดงชุดเด็กดอยใจดีพร้อมฟังเพลงบรรเลงจากวงสล้อซอซึงณโถงท่าแพศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นายการุณสกุลประดิษฐ์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การประชุมวิชาการจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจภูธรภาคห้าร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายค่ะก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงผลการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญนะคะพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีประชารัตนพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจตรีวีรวุฒิเนียมน้อยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดรายสำคัญทราบชื่อนายนิรันดร์หรือสารสกุลรักเกียรติอายุ สี่สิบสาม ปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบหก หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านปิน อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมีการส่งมอบยาเสพติดในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้อมิซูบิชิรุ่นไททันสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนในการลำเลียงยาเสพติดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ออกค้นหารถผู้ต้องสงสัยปรากฏว่าพบรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่ภายในลานจอดรถของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์และได้เฝ้าจุดไว้จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผู้ต้องหาได้ขับขี่รถคันดังกล่าวออกไปเจ้าหน้าที่จึงได้เรียกให้หยุดรถเพื่อทำการตรวจค้นพบว่ากระบะท้ายมีฝาครอบนะคะเปิดดูพบเป้สนามวางกองรวมกันอยู่ สิบ ใบข้างในบรรจุยาเสพติดรวม หนึ่ง ล้านเม็ดพร้อมกับยาไอซ์จำนวน สิบแปด กิโลกรัมค่ะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ารับยาเสพติดมาจากนายสำราญหรือเกาคงกิจเจริญราษฎรในหมู่บ้านเดียวกันโดยได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทสำหรับเงินค่าจ้างนั้นตนเองจะนำไปสร้างบ้านนะคะแต่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมก่อนเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวพร้อมกับของกลางทั้งหมดเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งล้านเม็ดยาไอซ์สิบแปดกิโลกรัมรถกระบะมิซูบิชิรุ่นไททันสีขาวหนึ่งคันและโทรศัพท์มือถือจำนวนสองเครื่องเพื่อทำการขยายผลการจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญนะคะพร้อมกับของกลางซึ่งมียาบ้าจำนวนกว่าหนึ่งล้านเม็ดก็ถือว่าเป็นจำนวนของกลางที่มากที่สุดในปีนี้นะคะข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยนะคะร่วมกับสี่ประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานเปิดศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้นำจากแต่ละประเทศเข้าร่วมได้แก่หัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนายอันกัวจุน รองเลขาธิการคณะกรรมาธิการควบคุมยาเสพติดแห่งชาติ หัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายบุญปอนสิริวงศ์ รองเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติเพื่อตรวจตราและควบคุมยาเสพติด หัวหน้าคณะจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา พันตำรวจเอกมิ้นเต็ง รองเลขาธิการร่วมคณะกรรมการกลางเพื่อการควบคุมยาเสพติด และผู้แทนจากประเทศไทย นายเพิ่มพงษ์ชวลิต เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นการบูรณาการร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงเคมีภัณฑ์และสารตั้งต้น ที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดไปยังแหล่งผลิตยาเสพติดตามลำน้ำโขง และเสริมสร้างความร่วมมือในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดระหว่างหน่วยงานของทั้งสี่ประเทศ โดยมีระยะเวลาการปฏิบัติการร่วมตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการปฏิบัติการทุกภารกิจต้องยึดถือหลักอธิปไตยของประเทศแต่ละประเทศ และกฎการเดินเรือในแม่น้ำระหว่างประเทศเป็นสำคัญ ซึ่งศูนย์ประสานงานแม่โขงปลอดภัยนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ของแต่ละประเทศ ประเทศละสองนาย ประจำการและคอยรายงานผลการปฏิบัติการต่อผู้อำนวยการศูนย์ได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ค่ะก็ถือเป็นการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกสามประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันค่ะผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้นะคะและหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ